หนูคิดว่าถ้าหนูไม่มีเพื่อนช่วงมัธยมที่ take care ที่เข้าใจเราขนาดนี้อะหนูก็อาจจะไม่ได้เป็นคนเหมือนในทุกวันนี้ก็ได้
จริงๆมันเคยมีช่วงหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยกูไม่มีเพื่อนกูก็โอเคอะมีแม่ที่เข้าใจก็พอ แต่สุดท้ายแล้ว ในชีวิตของเราเรารู้สึกว่ามันจะมีบางเรื่องที่เราเล่าให้แม่ได้แล้วบางเรื่องที่เล่าให้ไม่ได้แล้วผมรู้สึกว่าสิ่งนั้นอะเราสามารถเล่าให้เพื่อนได้เรามารู้จริงๆว่าเพื่อนอะมันสำคัญมากมากกว่าที่เราคิดครับสวัสดีครับผมแอนโทนีบุสเล่ครับรับบทเป็นเป้ครับ
สวัสดีค่ะ ใบปอ—ธิติยานะคะ รับบทเป็นโบเก้ค่ะ พวกเราสองคนนะคะก็เป็นนักแสดงมาจากเรื่องเพื่อนไม่สนิทค่ะ
เพื่อนไม่สนิทครับ
เพื่อนเหรอคะ เพื่อนน่าจะเป็นบุคคลที่เราสบายใจที่จะคุยด้วยที่จะใช้เวลาอยู่ด้วย แล้วก็เป็นบุคคลที่มีอิทธิพลต่อเราในช่วงเวลาหนึ่ง
น่าจะเป็นคนที่เราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ awkward อยู่แล้วถ้าเจอคนที่แบบไม่ได้รู้จักหรือไม่ได้สนิทแต่พอมันอยู่กับเพื่อนจริงๆมันจะมีความแบบอุ่นใจอะไรบางอย่างครับที่มันแบบเห็นได้ชัดเลยคำว่ากูมึงจะมาก่อนอย่างแรกคือจะรู้เลยว่าโอเคอันนี้เริ่มสนิทแล้ว
เราสามารถทำตัวบ้าๆบอๆได้โดยที่เราแบบไม่คิดอะไรอะค่ะ
เราไม่ต้องเก๊กตลอดเวลาครับเราสามารถเป็นแบบ ติ๊งตองแบบใช่เป็นตัวเองได้เต็มที่ครับ
เป็นตัวเอง โอ้ <laughs> อุ้ยหนูว่าอันนี้แบบถ้าเป็นหนูอะหนูจะไม่กล้าบอกใครเลยนะว่าหนูสนิทกับคนนี้ถ้าเราไม่ได้แบบถามเขาจริงๆอะค่ะรู้สึกว่าอันนี้เราต้องรู้จากปากเขาอะว่าแบบเออกูก็สนิทกับมึงนะมึงก็สนิทกับกูอะไรประมาณนี้ค่ะ
ผมคิดว่ามันจะมี sense มันจะมี sense เองอะพี่มันไม่ต้องแบบ เออเราสนิทกันหรือเปล่ามันจะรู้เองว่าแบบ มันจะมีความไว้ใจกันเกิดขึ้นคือแบบเออเรารู้แล้วว่าเราสนิทกันครับ อันนี้ผมว่าคำตอบง่ายมากเราน่าจะเหมือนกัน
ใช่เราน่าจะเหมือนกัน
น่าจะน้อยๆแต่แบบสนิทมากครับ
ค่ะน้อยแต่คุณภาพค่ะ
จริงรู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นที่ต้องมีเพื่อนเยอะขนาดนั้นนะครับรู้สึกว่าเออแค่มีคนสองคนที่เข้าใจเราแล้วแบบเราไว้ใจได้ก็พอแล้ว ยูก็น่าจะเหมือนกัน
ใช่
อืม
ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ หนูว่ามนุษย์มันคือแบบสัตว์สังคมอะ <laughs> มันต้องมีแบบ participate คุยกับคนอื่นบ้างอะค่ะแบบ ถ้าสมมติว่าเราอยู่คนเดียวในโลกนี้อะหนูคิดว่า เราก็จะได้รับแต่ความคิดของตัวเอง แต่ถ้าเราได้ออกไปคุยได้แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับคนอื่น เรามีคนที่สนิทคนที่ไว้ใจคุยด้วยอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าส่วนเนี้ยมันทำให้ชีวิตเรามันดีขึ้น
เออผมไม่ได้มีเหตุผลมากแต่รู้สึกว่า มันทำให้เรามี mindset ใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วผมรู้สึกว่าเออคนพวกเนี้ยมันจำเป็นสำหรับชีวิตเราครับ ชวนทุกคนที่รู้จักเลยฮะอย่างเช่นคุณไม่ได้เรียนแล้วคุณก็จะคิดถึงเพื่อนมัธยม ก็หวังว่าคุณจะโทรไปหาเพื่อนมัธยมสักคนแล้วบอกเออกูคิดถึงมึงนะไปดูเพื่อนไม่สนิทกันอย่างผมอย่างที่ยังเรียนอยู่รู้สึกว่าถ้าดูเสร็จก็จะแบบ อยากใช้เวลากับเพื่อนมากขึ้นเพราะเราไม่รู้ว่าสุดท้ายแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น
Copy paste ได้ไหมคะ ไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ก็มาดูกันเยอะๆค่ะ
ดูเยอะๆครับผมช่วยเราหน่อยนะ <laughs>